สวัสดีค่ะ วันนี้แป๋วมาพร้อมกับการตอบคำถามจากที่ได้มาใน inbox ในแฟนเพจของแป๋วนะคะ คือน้องเขาปรึกษามาว่าน้องมีแฟน น้องเป็นผู้หญิง แฟนเป็นผู้ชาย แล้วแฟนเนี่ยเป็นคนเจ้าอารมณ์มากเลย ฉุนเฉียวง่ายขี้หงุดหงิด แล้วอารมณ์เนี่ยพุ่งปรี๊ดเวลาโมโหแล้วฟิวขาดมากอะ ทุกๆเรื่องแม่งเป็นเรื่องไปหมดจนจนจนคนที่อยู่ด้วยเนี่ยเป็นทุกข์ไปละ คำถามก็คือ จะแก้ไขปัญหานี้ยังไง คือเราเนี่ยจะทำให้เขาหายเป็นคนขี้โมโหได้อย่างไร นะคะ แปลว่าประเด็นนี้น่าสนใจ อืม ทีนี้เราต้องแยกเป็นสองมุมก่อน ก็คือในเชิงของ NLP แล้วก็ในเชิงทางการแพทย์ เอ่อ ถ้าเป็นในแง่ของทางการแพทย์เนี่ย แล้วสมมุติว่าเขาเป็นคนที่ขี้โมโหมาก ฟิวขาด เวลาดีดีขาดใจ เวลาร้ายเนี่ยร้ายเป็นบ้าเป็นบอไปเลย แล้วควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ปี๊ดได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าทางการแพทย์เขาลงมติว่า อ่ะ มีเคมีในสมองที่ไม่สมดุล ต้องมีการฟื้นฟูรักษาโดยการใช้ยานะ อันนั้นแยกไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าในส่วนของ NLP เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่ได้คุยกันเรื่องของยาหรอก เราคุยกันเรื่องของ การควบคุมอารมณ์และความรู้สึก นะคะ คำถามก็คือ ก็เขาบอกว่าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วมันควบคุมได้ไหมล่ะจริงๆแล้วอารมณ์อะ คำตอบคือได้ค่ะ เอาค่อยๆหลับตานึกภาพ ไปยกตัวอย่างไปที่คนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก่อน สมมุติว่าเราเลี้ยงหมาเนาะ แล้วเราโมโหคนว่าไอ้บ้านนั่นน่ะทำอะไรให้เราโมโหไม่รู้ขับรถปาดหน้าเราอะ เราก็แบบของขึ้นเลยใช่ไหม ฟึ่ม อุ้ยแม่งขับรถจะรีบไปตายเหรอ พ่อมึงอะเวียนครบสามรอบแล้วใช่ไหม กำลังจะขึ้นเผาแล้วใช่ไหม มึงรีบเหรอ ปื้มหันกลับมาสบตาหมาหันมามอง เราก็จะเสียงสองทันทีค่ะ ว่ายังไงลูก โอ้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  กลัวเหรอลูก จำอารมณ์นี้ได้ไหม อ่า นั่นแปลว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์วูบเดียวได้นะ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ตัวใช่ไหม แปลยกตัวอย่างให้อีก สมมุติว่าเรากำลังจะ ด่าใครก็ไม่รู้อยู่หนึ่งคนตรงหน้าเรา อ่ะ แป๋วด่าอีพม่าก็ได้ อีพม่าเมของแป๋วก็ได้ สมมุติว่าแป๋วด่ามัน เอา เอาน้ำหอมไปใช้อีกแล้วใช่ไหม บอกกี่ทีแล้วว่าน้ำหอมนี่มันแพง เอาไปใช้ไม่ได้รู้ไหม รู้ไหมว่ามันกี่บาทกี่บาท สักพักโทรศัพท์ดัง ฮัลโหลกลิ้ง ไม่ไม่รับก็ได้ ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีค่ะ อันนี้โทรมานะคะ จากฉลากออมสินค่ะ คุณถูกหวยนะคะ อ๋อ จริงเหรอคะ อ๋อ ได้ค่ะ ภัทรวีค่ะ กำลังพูดอยู่ค่ะ ตกลงถูกเท่าไหร่ล่ะคะ อ๋อ ได้ค่ะ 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 วางหูเสร็จปุ๊บ แล้วเนี่ย เออ เอาไว้ก่อนนะมึง เห็นไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะ อารมณ์มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ลักษณะของการเหวี่ยงขึ้นลงอย่างนี้จริงๆแปลว่าคุมได้ เราหันมาโมโหมากสบตาหมาที่บ้านเรา อารมณ์ของเราเปลี่ยน ซุ้มเสียงเราเปลี่ยน นั่นแปลว่ามันสามารถฟึ่มลงมาได้ โดยมีตัวแปรก็คือความรู้สึกของเราที่รักสิ่งนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในหัวของเราอะค่ะ หน้าตามันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นภาวะการตอบสนองเราก็จะเปลี่ยนไปด้วย ทั้งหมดแปลว่าอะไร แปลว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ค่ะ อ้าว แล้วทำไมเขาถึงบอกว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ล่ะ ไม่เห็นจะยากนี่ค่ะ ในเชิงของ NLP และจิตวิทยาเนี่ยอธิบายเรื่องนี้ได้ว่า พวกคนขี้โมโหคนเจ้าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย เขามักจะใช้ภาวะนี้ในการเข้าควบคุมผู้อื่นนะคะ ซึ่งอันนี้แป๋วยืนยันนะคะว่ามันมีความถูกต้องจริงแท้อยู่ในนั้นจริงๆ แป๋วเป็นคนที่โตมาในครอบครัว ที่แบบเต็มไปด้วยคนเจ้าอารมณ์อ่ะ เออ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยว่า แล้วคนที่ต้องอยู่ด้วยแล้วรับไม่ได้ต้องทำยังไงนะคะ แบบคุยในเรื่องของภาวะคนที่เขาเจ้าอารมณ์ก่อน เต็มไปด้วยความเจ้าอารมณ์ แล้วสุดท้ายเขาก็จะไปอยู่ในขีดที่เหมือนเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ได้ ซึ่งแป๋วเข้าใจอย่างที่สุด มันเป็นภาพที่ ที่แม่งโคตรไม่น่ารักเลยอะ แล้วมีผลต่ออารมณ์และจิตใจของเรามากนะ เออ แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เขาใช้คำว่า โอ๊ย เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการได้ คนนี้เขาไม่กล้ากับฉันหรอก วินาทีนั้นแป๋วรู้เลย ที่ทางนักจิตวิทยาเขาบอกเอาไว้ว่า หลายต่อหลายคนใช้ความขี้โมโหและเจ้าอารมณ์เพื่อเข้าควบคุมคนอื่นแล้วยืนอยู่เหนือกว่าเนี่ย มันเป็นความจริงยังไง อือฮึ เขาไม่กล้ากับฉันหรอก เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อเขาใช้ความขี้โมโหเจ้าอารมณ์ ความแบบ ด่าจัดนิสัยแรงออกมาเป็นอาวุธ เขาจะทิ้งอาวุธตัวเองหรอ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาไม่เป็นคนเจ้าอารมณ์แล้วเขาอาจจะสูญเสียอำนาจการควบคุมไปก็ได้ ก็จะไม่มีคนกลัวเขาไม่มีคนเกรงเขา เขาก็จะไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการไง เขาเจ้าอารมณ์ตอนไหนของขึ้นตอนไหน ตอนที่เขากำลังต้องการสิ่งที่เขาต้องการ ตอนที่เขากำลังจะต้องการให้สิ่งตรงหน้าเป็นสิ่งที่เขาต้องการค่ะ อือฮึ แล้วเขาก็เลยวีดมันออกมา แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง พออะไรที่มันเป็นไปดังใจตั้งแต่แรกเขาจะไม่เกิดปัญหาใช่ไหมล่ะ นิดนึงก็ไม่ได้ หน่อยนึงก็ไม่ได้ เขาก็จะใช้สิ่งนี้ไง เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นอาวุธที่เขาใช้มาทั้งชีวิต เขาก็คงจะไม่ทิ้งมันง่ายๆหรอกค่ะ ซึ่งแปลว่านั่งมองแล้วสิ่งเหล่านี้ เอาตรงๆนะแบบพูดตรงๆเลย อย่างแม่แป๋วเนี่ย ซึ่งท่านเสียไปแล้วนะ เสียไปสามปีแล้ว เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์มาก ซึ่ง เขาก็เป็นอย่างเงี้ย จนวันสุดท้ายของชีวิตเลย แป๋วเชื่อว่าแป๋วพูดมาขนาดนี้เนี่ย คุณก็จะเริ่มประมวลทุกอย่างออกละ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับเขามาในระยะเวลานาน คุณก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่แป๋วพูดมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ นะคะแต่ถามว่าอารมณ์จริงๆแล้วเนี่ยแก้ได้ไหมแปลว่าเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ควบคุมได้ค่ะถ้าเราเปลี่ยนภาพในหัวระบบอารมณ์และความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนตามเหมือนที่เราอะโมโหแทบตายหันมาสบตาหมาของเราแล้วเราก็อารมณ์เปลี่ยนฟึ่มเลยอะค่ะ เป็นเพราะว่าสิ่งที่เป็นภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไงคะใช่ไหมคะ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องโจทย์ว่าถ้าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เขาแบบเจ้าอารมณ์ขี้โมโหเอะอะอะไรก็ฉุนเฉียวฉุนเฉียวเราต้องอยู่กับเขายังไงเราต้องจัดการยังไงคำตอบก็คือไม่ต้องจัดการอะไร ไม่ต้องจัดการเราจัดการอะไรเขาไม่ได้ค่ะ อืม แล้วคุณจะทนอยู่กับเขาอีกหรือเปล่าล่ะอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องกลับมาคิดละ สำหรับในกรณีของแป๋วเนี่ยพอแป๋วเรียนรู้ว่าเราแก้ไม่ได้หรอก เราแก้ไม่ได้อยู่แล้วตามหลักการ NLP เนี่ย ระบบอยู่ในหัวของใครเหมือนกับทีวีอยู่ในบ้านของใครเจ้าของบ้านเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะปรับเปลี่ยนเพิ่มลดเสียงจะให้ดังจะให้เบาจะให้ภาพมันมีสีที่เข้มข้นเจิดจ้าหรือว่าภาพมีสีที่จางลงเจ้าของบ้านเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ปรับเราในคนอื่นอยู่นอกหัวเขาเราไม่มีสิทธิ์เดินเข้าไปปรับ ถ้าเขาไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง เราก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็จะเป็นเขาคนนั้นแหละตลอดไปอือฮึ คำถามก็เลยต้องกลับมาที่เราอะ แล้วเราจะ อยู่ยังไงเลือกอะไรมากกว่า สำหรับแป๋วอะ แป๋วเลือกว่าให้เราแยกย้ายไปใช้ชีวิตเถอะ อืม ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเพราะถ้าเกิดว่าเข้าใกล้กันแล้วเนี่ย เราจะต้องได้รับแรงกระทบเขาไม่ได้รับแรงกระทบหรอกเพราะเขาใช้สิ่งนั้นเป็นอาวุธเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่เราอะจะทนไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทนตัวแป๋วนะแป๋วเลือกการไม่ทนแป๋วจะไม่ใช้ความอดทนที่เหลือในชีวิตกับสิ่งนี้แป๋วเอาความอดทนไปใช้เวลารักษาตัวสำหรับเวลาทำศัลยกรรมดีกว่าแป๋วเลือกที่จะแยกย้ายแยกออกจากกันนะคะ แต่ว่าในใครบางคนที่เขาจะเลือกแบบอ่ะก็เขารักมากเขารู้สึกว่าเขาทนอยู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ได้มีมุมที่ดีต่อกันมากกว่าที่จะเห็นมุมแย่อันนี้แล้วแต่เป็นเรื่องที่ไม่มีผิดไม่มีถูกคุณสามารถเลือกได้แล้วแต่เลยค่ะ เพราะว่า position ของเราเนี่ยมันอยู่คนละตำแหน่งกันนะตรงนี้เราเอามาคิดแทนกันไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมที่แป๋วเนี่ยเอามาแชร์ให้ฟัง ทีนี้เรามาดูการแก้ปัญหาสำหรับคนที่เป็นคนที่แบบอารมณ์ร้ายขี้โมโหแล้วเขาอะ ตัดสินใจเขามีแนวคิดว่าเขาอยากจะตัดสินใจที่จะปรับเปลี่ยนแก้ในอุปนิสัยนี้ ปล่อยวางสิ่งที่เขาเข้าใจผิดว่ามันเป็นอาวุธอะจริงๆมันไม่ใช่อาวุธนะคะมันเป็นสิ่งที่คนรอบข้างรู้สึกแอบรังเกียจอยู่ข้างในใจด้วยซ้ำ แต่เขาไม่พูดอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีมารยาทพอไม่ใช่เพราะเขากลัวด้วยซ้ำไปนะคะอ่ะมาคุยถึงเรื่องของการอยากแก้กันอ่ะสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนเจ้าอารมณ์ เรารู้สึกว่าเราของขึ้นเราขี้โมโหมากเลย เอ่อลักษณะอย่างนี้เนี่ย เอาแบบ NLP นะ เราจะฝึก พาคุณเนี่ยกลับเข้าสู่ภาพที่ทำให้คุณโมโห พาคุณกลับเข้าสู่สถานการณ์ที่ทำให้คุณของขึ้น สมมุติว่าเรามาโค้ชกันเอาสมมุติว่าเราอยู่ในห้องอบรมสัมมนากันก่อนนะฮะ เราจะปิดไฟและจะหรี่ไฟลงละ นะคะ เราจะพาคุณให้กลับเข้าสู่เหตุการณ์ที่ทำให้คุณโมโห ของขึ้นฉุนเฉียวหงุดหงิด พาไปยังจุดที่อารมณ์ของคุณพุ่งปรี๊ดที่สุดให้คุณกลับเข้าสู่เหตุการณ์นั้นและนึกถึงมัน อือฮึ หลังจากนั้น คุณจะเห็นว่าอารมณ์ของคุณเองก็จะกลับเข้าสู่สถานการณ์นั้นด้วย อารมณ์มันจะพุ่งปรี๊ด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 ให้เหมือนสถานการณ์จริงเลยค่ะ หลังจากนั้น เราจะพลิกภาพใหม่ แต่จะให้คุณนึกถึงภาพสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยใจดีกับมัน คนที่รักสัตว์ แต่จะให้นึกถึงภาพเจ้าสัตว์น้อยตัวนั้น คนที่นึกถึงพ่อแม่หรือใครสักคนหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เวลาที่คุณเห็นสิ่งนี้แล้วหัวใจของคุณอ่อนละทวย เราจะให้คุณนึกถึงสิ่งนั้น ทันใดนั้นคุณจะเริ่มเห็นก้อนอารมณ์มีการปรับพลิกตัว เราจะให้คุณค่อยๆมองเห็นก้อนอารมณ์ของคุณว่าสีสันหน้าตาความรู้สึกเป็นยังไง และตอนนี้มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นหน้าตาสีอะไรค่อยๆดูมัน ค่อยๆดูมัน ตอนนั้นนะคุณหลับตาอยู่ค่ะ คุณจะอยู่กับภาพในหัวของคุณ สำหรับนักเรียน NLP เนี่ยจะเข้าใจว่าเรากำลังเล่นอะไรกันอยู่ คือสมองเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ยมันเหมือนกับจอทีวีนะคะ มันเล่นเป็นภาพ เหมือนในหนังเดะเลย มีแสง มีสี มีเสียง และเราสามารถปรับลดระดับความเข้มข้นได้ เสียงที่ดังมาก ให้ปรับเป็นเสียงที่เบานุ่มอ่อนโยน สีที่เจิดจ้ามาก ค่อยๆเป็นสีที่แบบ ค่อยๆอ่อนโยนลง เบาลง เบาลง มีสีขาวมากขึ้น เจือจางลง เจือจางลง พอเราปรับความเข้มข้นมันลงเนี่ย มันจะมีผลต่อระบบอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะ มันจะค่อยๆเบาตามสิ่งนั้นลงไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะพาคุณเข้าไปปรับภาพในหัวของคุณค่ะ สมองของเราเนี่ยมันคือจุดของโปรแกรมนะคะ เราวางภาพอะไรลงไปเนี่ยมันจะบันทึกสิ่งนั้น เรากำลังจะให้คุณมีบันทึกฉบับใหม่ ก็คือพอคุณก้าวเข้าสู่อารมณ์โกรธ ภาพของอารมณ์โกรธอะค่ะ สมองเนี่ยก็จะมีบันทึกภาพนี้ใช่ไหมคะ เราค่อยๆให้คุณใส่ภาพความอ่อนโยนอะไรบางอย่างเนี่ย แล้วความรู้สึกของคุณค่อยๆเปลี่ยน สมองของคุณก็จะเริ่มมาบันทึกตัวนี้ค่ะ เราจะให้คุณทำครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ว่าไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ สมองต้องการการพัก แต่ทุกๆครั้งที่ทำจะเริ่มมีการบันทึก เราจะบันทึกเพื่อให้ไอ้ตัวที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ย มันมีความแข็งขึ้นมา เพื่อวันหนึ่งกลายเป็นออโต้ไพลอต หมายความว่าเกิดเป็นระบบอัตโนมัติ วันหนึ่งพอคุณโกรธ สมองของคุณจะพาคุณเนี่ยเหวี่ยงกลับมาสู่จุดที่เราเคยฝึกกันเอาไว้ อ่อนโยนลง สีเข้มขึ้น เราจะฝึกให้คุณเห็นความเข้มข้นของอารมณ์และทุกอย่างค่ะ แล้วเหวี่ยงกลับมาอ่อนลง ต่อไปจะกลายเป็น trigger ค่ะ เพราะคุณไปโมโหปุ๊บระบบอัตโนมัติคุณเนี่ยจะบอกโอ้โมโหใช่ไหมจับเหวี่ยงลงห้าของขึ้นอีกแล้วปึ้มจับเหวี่ยงลง มันจะเป็นอย่างเงี้ยด้วยความไวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดจะกลายเป็นอุปนิสัยใหม่ พอเริ่มเริ่มจะโกรธมันจะพาเหวี่ยงลงฟึ่ม ในที่สุดกลายเป็นระบบอัตโนมัติ คุณกลายเป็นคนที่ขับรถได้ โดยที่ไม่ต้องมาพะวงเรื่องเกียร์คันเร่งและต่างๆอีกต่อไป อ่ะพอจะค่อยๆนึกภาพออกไหมค่อยๆตามนะคะ สำหรับนักเรียน NLP หรือคนที่เคยเข้าฝึกอบรมในห้องอบรมสัมมนาด้วยกันแล้วเนี่ย แปลว่าเขานึกภาพออกไม่ยาก เพราะเขาเคยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเรียนก็เอาเป็นว่าเอาหลักการนี้ไปแล้วค่อยๆทำความเข้าใจกับระบบในสไตล์ NLP กันแล้วกันนะคะ ว่าเราเนี่ยแก้ปัญหาด้วยการเคลื่อนย้ายกันอยู่ในนี้ แล้วในที่สุดพอเราทำบ่อยๆเข้า มันจะกลายเป็นพฤติกรรมกลายเป็นอุปนิสัยของเราได้ อันเนี้ยคือทางแก้ที่เราจะนำมาใช้กันในสไตล์ NLP Neuro Linguistic Programming โดยที่จะมีโค้ชพาคุณไป ปะติดปะต่อภาพต่างๆอะค่ะ อือหือ พูดแล้วก็คิดถึงอีกละ เออ ทีนี้ ถามว่าแล้วมีคนที่อยู่กับเขาได้ไหมล่ะกับไอ้คนเจ้าอารมณ์เนี่ยคำตอบคือมีค่ะแป๋วเห็นมาเยอะแล้วกับคนใกล้ตัวเนี่ยแป๋วก็เห็น เจ้าอารมณ์ในระดับที่มองว่าแบบแยกย้ายไปใช้ชีวิตเถอะแต่พบว่าเขาก็มีแฟนมีคนที่รักเขาแล้วก็รับในสิ่งที่เขาเป็นได้จริงๆแล้วมันก็มีอือฮึก็ไม่ได้แปลว่าคนที่อยู่ด้วยเนี่ยจะเป็นคนผิดปกตินะไม่ใช่นะ มันอาจจะมีความรู้สึกที่มัน อย่างเชิงชั่งน้ำหนักหรือว่ามันมีจุดแบบ ที่มันเติมเต็มกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแบบแป๋วก็เข้าไม่ถึงอะเพราะแป๋วเนี่ยไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงตำแหน่งนั้นแล้วแป๋วเองก็ดันเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่โดยที่ ไม่ต้องมาเจอแรงกระทบกระแทกอะแป๋วเชื่อว่ามนุษย์เราเลือกได้และแป๋วเลือกอืมเลือกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขเราก็แค่ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าเราเจอกันแล้วเราทุกข์เราก็แค่ไม่ต้องเจอกันถ้าเราไม่ชอบกันเราก็ไม่ต้องมาเจอกันสำหรับแป๋วเนี่ยตรรกะมันก็จะง่ายอ่ะแล้วก็ไม่ต้องใช้ความอดทนอะไรแต่สำหรับท่านอื่นก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะคะ <laughs> ทีนี้คิดว่าคนเจ้าอารมณ์เนี่ยเขาจะอยากเปลี่ยนแปลง ตัวเองกันไหมเหรอแบบว่าก็แล้วแต่คนนะคะก็อย่างที่แบบบอกไปตอนต้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเขามองว่าสิ่งนี้เป็นอาวุธเขาใช้ในการเข้าควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ดังใจเขาก็จะไม่ปล่อยสิ่งนี้ไปค่ะแล้วก็จะบอกว่าการที่เปลี่ยนแปลงที่แบบเล่าให้ฟังเนี่ย ไม่ได้ว่าทำง่ายๆข้ามวันข้ามคืนสองคืนแล้วจะหายนะคะ มันต้องใช้เวลาในการทำครั้งแล้วครั้งเล่าอะค่ะมันก็เหมือนเราซิทอัพอะกว่าที่เราจะได้กล้ามท้องเราก็ต้องทำครั้งแล้วครั้งเล่าป่ะ หรือแม้กระทั่งเรานั่งทำสมาธิฝึกเรียกอารมณ์อานาปานสติเอ้ยกูเรียกไงวะ เออเออแล้วแต่ช่างแม่งเหอะเออ เราก็ไม่ได้ฝึกวันเดียวแล้วได้ผลเนาะกว่าหัวใจเราจะสงบนิ่งกว่าที่เราจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมีสมาธิมีหนึ่งสองสามสี่ มันก็ผ่านการใช้เวลาการฝึกฝนทุกอย่างใช้เวลาหมดดังนั้นค่ะเห็นไหมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆมันต้องผ่านการตัดสินใจที่เด็ดขาด มันใช้พลังงาน มันต้องใช้ความกล้าหาญด้วยนะ ใช้สิความกล้าหาญต้องใช้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ขี้โมโหแล้วคุณใจเย็นคุณมีลักษณะที่รอมชอมประนีประนอมและยอมได้ นั่นก็แปลว่าคุณก็อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แปลว่าคนอื่นเขาก็จะได้เป็นในสิ่งที่เขาเป็นแม้ว่าคุณจะไม่พอใจ แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องอดทนแทน เห็นไหมคะ คุณก็จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปเหมือนกัน เห็นหรือยังว่าต้องใช้ความกล้าหาญ ใช้อะไรตั้งเยอะเพราะฉะนั้นหลายต่อหลายคนเขาก็เลยกลายเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ขี้โมโหไปจนแก่จนเฒ่าจนวันเข้าโลงเลยไง ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เราบอกเลยนะว่าตั้งแต่เรียน NLP มาเนี่ยเราเรียนเพื่อที่จะฝึกฝนปรับเปลี่ยนแก้ไขเปลี่ยนแปลงตนเองจากคนที่ยืนจุด A ที่ไม่ค่อยเข้าท่าเราอยากจะไปเป็นจุด B ที่เออแม่งชีวิตดีขึ้นเป็นคนที่รู้สึกพราวในตัวเองมากขึ้น ฟังแล้วเหมือนง่ายไปหมดแก้ไขได้ในพริบตาทันทีทันใดเฮ้ยเฮียกูจะบอกว่าไม่จริง มันไม่ง่ายขนาดนั้น แต่ข่าวดีคือมันทำได้ ถ้าคุณตัดสินใจอย่างแท้จริง ว่าคุณจะเปลี่ยน ถ้าคุณเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมาทำให้สิ่งที่ได้รับกลับมาหลังจากนั้นแม่งโคตรคุ้ม คุณจะเปลี่ยนคุณจะทุ่มเทกับมัน คุณจะใช้พลังงานทั้งหมดที่มีเพื่อที่จะเปลี่ยนมันเว้ย และนี่คือข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงค่ะ โอเควันนี้แบบคุยแค่นี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาด้วยเรื่องอะไรค่อยๆติดตามกันไปนะคะบ๊ายบายค่ะ